ฝึกเขียนกอไก่ ถึง ฮอนกฮูก กอไก่ กอไก่ ขอไข่ เขียนหัวกลมๆนะ ลากลงมาค่ะ ขึ้นไป ขอขวด เขียนหัวกลมๆแบบนี้ คอควาย คอคน คอระฆัง งองู หัวกลม ลากลงมา ไป จอจาน หัวกลมจ้า มีใครเขียนสวยกันนี้ไหมคะ ฉอชิง กลม ฉอชิง ชอช้าง หัวกลมๆเลยนะ ว้าว ซอโซ่ เหมือนกับชอช้างเลย แต่ว่าหัวจะเพิ่มมานิดนึง ซอโซ่ ชอเชอ หัวกลมๆนะคะ ชอเชอ ยอหญิง หัวกลมๆนะคะ ยอหญิง ดอชดา ตอปะตาก ทอฐาน ทอมุณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ธอธง ธอธงไม่มีหัว นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ศอศาลา สอฤาษี เหมือนบอใบไม้เลย แล้วก็เติมหาง สอเสือ หัวกลม หอหีบ หัวกลม ลอจุฬา ออ่าง หัวกลม ฮอนกฮูก